ก่อนจะเข้าไปดูคลิปการทำอาหารนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้จะมาทำมะเขือยาว ผัดหมูสับเดี๋ยวมาดูกันเปิดแก๊สให้ร้อนก่อน เช่นเคย ใช้น้ำเปล่า พอน้ำเดือดก็โขลกกระเทียมหอมแดงพอหยาบ รวนให้มันหอมก่อนนะครับ เอามะเขือยาวไปหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือนะครับ มันจะได้ไม่ดำ พอกลิ่นหอมแล้วผมก็จะใส่หมูสับ เกรด A นะ เกรด A ไขมันมันจะน้อยหน่อยมันหมูจะน้อยหน่อย ผัดให้มันสุกก่อน เสร็จแล้วผมก็จะใส่เห็ดหอมสดลงไปหั่นบางๆนะครับเมนูผมจะเน้นโปรตีนนะครับ โอเค พอเริ่มสุกแล้วผมก็จะใส่ มะเขือยาวลงไปผัด ผัดไปสักพักหนึ่งน้ำจะแห้งก็เติมน้ำนะครับให้ มะเขือยาวสุกนะ พอเริ่มสุกแล้วมันจะเละๆนิดนึงครับ น้ำมันหอยลงไป ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวนิดนึงปรุงรสนะนิดนึงอย่าใส่เยอะ เพราะว่า ตัวเต้าเจี้ยวเค็มอยู่นะครับ ผัดให้เข้ากัน ให้รสชาติมันกลมกล่อม พอสุกแล้ว ผมก็จะใส่ใบโหระพาลงไป ชอบเยอะชอบน้อยใส่ตามที่ตัวเองชอบนะครับ ใส่เยอะๆหอมดี แค่นี้ก็เรียบร้อยปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็โรยด้วยพริกชี้ฟ้านิดหนึ่งเพิ่มสีสัน ปุ๊บแค่นี้ โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเช่นเคยนะครับผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีมีรูปร่างที่ดีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ